ครับ สวัสดีครับ พบกันในช่องเสถียรอักษรพรรณนาครับ วันนี้มาหาปลาไป ปล่อยที่ในสระนะครับ พอดีมาที่ประมงหนองม่วงไข่นะ ประมงจังหวัดแพร่นะครับ นี่มาดู ตอนนี้เขากำลังคัดไอ ปลาที่มันอมไข่อยู่นะครับ
ที่ว่าเอาปลาละมัง
อมไข่ ปลาทับทิมนะครับ ปลาทับทิม
ไข่ ถ้ามันไข่แล้วมันมาฟักมันปาก
มันจะอมไข่ไว้ในปาก นะครับ เดี๋ยว ปลามันจะอมไข่ไว้ในปากแล้วก็ เราก็จะเอามาใส่ในกระมังนี่นะครับ ในชามเนี้ย
อันนั้นปลาของเขาปลาอย่างเจ้า
นี่กำลัง
อ๋อ
กำลังดูไข่ที่ว่าอมอยู่ ปลาทับทิมนะครับ ปลาทับทิม พอดีผมจะเอาไป เลี้ยงในสระผมที่ขุดไว้นะครับ
ปลานิลแดงเหมือนกันแหละ
นะครับปลา ปลานิลแดงเหรอหรือปลาทับทิม
ปลา ปลานิลแดง ปลานิลแดงปลาทับทิม
ปลาทับทิมอันเดียวกันเนาะ นี่ที่ประมงหนองหม้อไข่นะครับ เป็นประมงประมงจังหวัดแพร่นะครับ กำลังคัดเลือก
มันไข่แล้วกับมันก็มาฟัก
ที่เขาอมไข่ก็จะเอามาใส่ในกระมังตรงนี้นะครับ
อืม
แล้วจะเอาเข้าไปที่น้ำวนโน้นนะครับ
อ๋อ
นี่นะครับ ประมงจังหวัดแพร่ นะครับ ไม่มีเลย เพราะว่าเขาจะอมไว้ในปากนะครับ ต้องเอามาดูว่าเขาอมไว้หรือเปล่านะครับเนาะ นี่ ช่องเสถียรอักษรพนาได้มาดูที่ประมงนะครับ มา ดูว่าเขาคัดกันยังไงที่ว่า เอาไข่ออกจากปากแล้วก็จะมา ทำการเอาไปเลี้ยงต่อนะครับ ไปขุนต่อ ไปเพาะต่อนะครับ ส่วนมากเขาจะถ่ายลูกลงไปแล้วอืม
อืม
อ๋อนี่เนี่ยครับนี่นี่นี่เห็นไหม นี่นี่มีไม่เยอะเออแล้วก็เอามาใส่นี่นะครับนี่ นี่ นี่ พอไข่ออกแล้ว นี่ ไข่ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับนี่ โอ้ไข่เยอะเลยนะ ไข่เขาจะเป็นอย่างนี้ นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูที่ที่ที่น้ำวนนะครับ ที่น้ำวน ตอนนี้เป็นกระบะน้ำวน ที่เขาเพาะไว้ก็เยอะนะครับนี่ เห็นไหมฮะปลาทั้งนั้น นี่ครับเข้าน้ำวนอย่างนี้ เดี๋ยวเขาก็จะเป็นลูกตัว ตัวเล็กๆออกมา นี่เห็นไหมฮะนี่นี่เป็นออกออกลูกแล้ว เห็นไหมฮะเป็นตัวแล้วเนี่ย นี่ครับ มาดูที่ประมงหนองม่วงไข่นะครับ พอนานๆไปเขาก็จะ เขาวนน้ำวนอย่างนี้เป็นลูกมาอย่างนี้เลยนะครับนี่ สวยไหมครับ สวยไหม นี่ดูลักษณะเขาครับ ทีแรกก็จะเป็นไข่แบบนี้นะครับนี่ ก่อนหน้านั้นก็จะเป็นไข่แบบนี้ก่อน ก็จะใกล้จะเป็นตัวละ ใกล้จะเป็นตัวละ นี่ นะครับ แล้วสุดท้ายก็มันก็จะเป็นตัวแบบนี้เลย นะครับ ทีนี้ก็จะไปเห็นอีกทีนึงเนาะ ตรงนี้ที่เขาทำแบบนี้เพื่อให้มีออกซิเจนนะครับ ออกซิเจน นี่ นะครับ มาเที่ยวชมที่ประมงหนองม่วงไข่นะครับ มันเป็น แหล่งเรียนรู้ด้วยแล้วก็เพาะเพื่อไปจ่าย ให้เกษตรกรนะครับ ได้เอาไป เพาะเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวผมก็จะไปจองนะครับ ไปจองที่ นี่น้ำปล่อยน้ำเข้าแล้วครับ คือ นะครับแม่เขาที่คัดเอาไข่ปลามาแล้วนะครับ ที่ไข่ปลามาแล้ว
อันนี้ระยะไหนเจ้า
นี่
สี่ระยะสี่
ไข่เขาครับไข่
ไทยยุบละ
อ๋ออันนี้เป็นว่าระยะสี่ระยะห้าแล้วเจ้าเป็นตัวละ
มีห้าสเต็ป
อืม
อ่า
อันนี้
มีระยะมีห้าห้าสเต็ปเหรอ
อันนี้ระยะที่สี่เจ้า
อ๋อ อันนี้เป็นลูกแล้วเห็นไหม
อืม
เก้าตัว
ตัวน้อยๆ
ตัว อ๋อ
เห็นไหมนี่นี่ออกไข่มาแล้วนี่
ไหนเจ้า
ออกมาตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับนี่นี่นี่ นะระยะแรก
นู่นระยะแรกอยู่นู่น
ระยะแรกคือตรงนี้นะครับ แล้วต่อไปก็คือระยะที่สองใช่ไหม
อันนั้นสาม
อันนี้สามเหรอ
เจ้าอันนี้สามนี่
และอันนี้อ่ะ
นี่สี่ละ
อันนี้สี่
สี่ห้า
อ่า
สี่ห้าละวันวัน
สี่ห้า
อันนี้ระยะระยะสามเจ้า
ก็จะออกมาเป็นตัวอย่างนี้เลยนะครับนี่
อันนี้จะเป็นสี่เป็นห้าแล้วเจ้า
เออ เข้าใจทำเนาะ
อืม <laughs> ใส่ทาง
อ๋อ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 ตัวนี้
เหมือนหมอนะเจ้าเนาะ
เป็นตัวก็ยังมี เห็นไหมไหมไหม
เหมือนหมอที่ทำตลอด
ออกมาเป็นตัวเลยนี่นี่ นี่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 เป็นตัวแล้วนี่
อืม
นะครับนี่เป็นตัวแล้วเห็นไหม นี่ดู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 นี่นี่นี่
ระยะหนึ่ง
อ๋อ
นี่นะครับนี่
เจ้าระยะแรก
นะครับ
ระยะแรกจะเป็นไข่
มาที่ประมงหนองม่วไข่นะครับอำเภอหนองม่วไข่จังหวัดแพร่นะครับ เพื่อมาติดต่อ
อ่า
เอานำพันธุ์ปลาไปเลี้ยงนะครับ จะนำพันธุ์ปลาไปเลี้ยง ที่สระน้ำของผม
เจ้าป่าที่มันรีบออก
ในช่องเสถียรอักษรพนานะครับ
มันรีบออกมันจะปล่อย
แล้วก็ติดตามเราได้นะครับ อันนี้ โตมาอีกหน่อยก็เป็นแบบนี้ ก็จะเห็นตาเห็นรูปทรงเขาดิ้นดุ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  แล้วก็มาแบบนี้นะครับเนาะ โอ้โหเยอะแยะมากมาย นะครับ
เก่งตั้งไหนเจ้า
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็
เนาะ
นี่ระยะสามเนี่ยมันมีสี่ห้าศูนย์เดี๋ยวเขาก็ต้องเอาสี่ห้าออกไปลิ้นออกต่างหาก
อ๋อ อ๋อ
สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ
อ๋อเจ้า
พบกันใหม่ในช่องเสถียรอักษรพนานะครับ สำหรับวันนี้
ขอบคุณเจ้า
นะครับสำหรับวันนี้ที่เราไม่ได้มาเที่ยวนี่ก็คือ นะครับ
มาใส่
นี่ระยะที่เท่าไหร่
ที่สี่ห้าหก
สี่ห้าอ๋อสี่ห้านี่นี่สี่ห้าครับ
ใส่ห้องอย่างหู
ต้องแยกระยะ
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์
เป็นว่าอย่างนะเจ้า
ให้ช่องเสถียร
ที่เป็นว่าอย่างหูรถโลกก็แจ้งยัง
อักษรพนาด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมได้ดูต่อไปนะครับสำหรับวันนี้
รถโลกอะ อย่างหู
ครับสวัสดีครับ
ไอ้อย่างก็